รื่องของนักวิ่งกันบ้างค่ะ ก็มีการต้อนรับนักวิ่งชาวลิทัวเนียนะคะ ที่คว้าอันดับหนึ่งค่ะ เข้าเส้นชัย Amazean Jungle Thailand ค่ะ ที่บริเวณเวทีหน้าอุโมงค์มงคลฤทธิ์นะคะ อยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่นะคะ มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มอบรางวัลให้กับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยในการแข่งขัน Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 ท่ามกลางเสียงเชียร์จากกองเชียร์สุดคึกคักเลยค่ะ ซึ่งเขามีการจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา โดยมีนักวิ่งมาจาก 48 ประเทศทั่วโลก เข้ามาร่วมกันแข่งขันวิ่ง 3,000 คนค่ะ มีการแบ่งประเภทในการวิ่งออกเป็น 6 ระยะด้วยกันนะคะ ระยะแรกนะคะคือ 140 กิโลเมตร 100 เมตร 50 เมตร 25 เมตรค่ะขออภัยค่ะ 25 กิโล คือแต่ละระยะทางอะค่ะ เป็นกิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอทวนใหม่ละกัน มีทั้งหมด 6 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 คือ 140 กิโลเมตร ระยะที่ 2 100 กิโลเมตร ระยะที่ 3 50 กิโลเมตร ระยะที่ 4 25 กิโลเมตร ระยะที่ 5 10 กิโลเมตร และระยะที่ 6 ค่ะ 3.5 กิโลเมตรค่ะ
ในงานนี้ครับนักวิ่งชายที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกคือมิสเตอร์เกดิมินัสกรีเนียสจากประเทศลิทัวเนีย ใช้เวลาทั้งสิ้น 24 ชั่วโมง 23 นาที 36 วินาที และในส่วนของนักวิ่งหญิงที่เข้าเส้นชัยคนแรกคือแมนยีเชียงจากประเทศฮ่องกง ใช้เวลาทั้งสิ้น 30 ชั่วโมง 25 นาที 13 วินาทีครับ การวิ่งเทรลครั้งนี้ต้องวิ่งลัดเลาะ 18 จุดสำคัญ ผ่านผืนป่าฮาลาบาลา จุดชมวิวทะเลหมอกไอเยเวง และจุดชมวิวทะเลหมอกคูนุงสิริปัตที่สามารถชมหมอกของอำเภอเบตงได้ถึง 360 องศาเลยทีเดียวครับ
The winner of the overall 140K at Betong.